สวัสดีค่ะ วันนี้น้องจันเจ้าจะมาเก็บสตรอเบอรี่ค่ะ
ไปเลย ไปเลยแม่ไป
หนึ่งดู
นี่
จับจับจับอุ้ยพี่จัน
โอ้ ไหน โอ้ตัดเลย โอ้
น้องแหวก พี่จัดหนู
โอ้ แม่
ทำไม หนูตรงนู้น
ลูกใหญ่เลยนะเก็บลูกใหญ่นะโอ้โอ้ โอ้ ไม่เอาไม่เอา อย่าไปเด็กไม่ใช่เก็บ จานจานจานโอ้โอ้นายโชว์หน่อย โอ้ ดึง เอาลุกลุกลุกหักยัง นี่โอ้โห โอ้โห ใหญ่มาก แม่ ไหนไหนอะไรอะไรอ๋อเชอรี่เหรอไปเลย
โอ้ไม่ได้เยอะไหมลูก
สตรอเบอรี่โอ้โหครับ แล้วลูก เก็บเลยไหนอะเก็บเลยดิ อ่ะเก็บ นี่นี่นี่ เออใส่เลย ใส่เลย